สวัสดีนะทุกคน คุณเขามีถ่ายหกฉากครับจ้านะ แขกรับเชิญคือเฟยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่กองกันนะทุกคน แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วย
หลับเว้ย คณะไอ้เหี้ย มึงจะไปแดกเหี้ยอะไรอ่ะกูถามให้มึงตอบดิ ไอ้เหี้ยนี่ไม่พูดด้วย ไปไหนกูยังไม่ได้พูดบทเลยที่หาย มึงตอบไม่ได้
อ่าต่อบทครับ
แล้วกองวันนี้ก็ดูเหมือนจะเลิกเร็วหน่อย คุณเขาก็กลับบ้านแล้วก็มีเดินเล่นด้วย มีไลฟ์ด้วยนะทุกคน เราลงไว้แล้วก่อนหน้านี้ แล้วอันนี้คือที่คุณเขาโพสต์ไว้นะทุกคน คุณเขาบอกให้ไปดูคลิปที่ช่องด้วย ก้อยมาออกให้นะทุกคน แล้วคุณเขาก็ไปออกที่ช่องก้อยด้วย ยังไงก็ตามไปดูกันได้นะทุกคน เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะที่เพจชุมชน
อยู่กับลูกสาวคนสวยก้อยอรัชพร
สวัสดีค่ะ
น้องก้อยถ้าเกิดคิดถึงร้านอาหารในกรุงเทพและปริมณฑล ร้านที่ไปกินบ่อยๆ ประจำประจำเลย
ตอนนี้อยู่แถวสุขาภิบาลห้าบ้านอยู่แถวนี้ เพราะฉะนั้นขอเลือกใจดีชริมค่ะ ร้านอาหารใต้
ร้านอาเมนูที่สั่งบ่อยๆที่สุด
พี่แมนพี่แมนร้านอะไรส้มตำ
แบบแบบ
ไอ้คิดมึงอย่ายุ่งกูพยายามหลบมึงอยู่
แกงเหลืองสัตว์ผัดสตอ อาหารใต้หมดเลยค่ะของเขาอร่อยหมดเลยค่ะ
โอเค ตามไปกินกันครับ มึงทำอะไรเนี่ย
กินข้าวฟรีอะ
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย